สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะกะสิมาพามาเบิ่งงัวอยู่สวน คือกำหนดมันคลอดมื้อนี้นะค่ะ ว่าจอบมาหลายมื้อแล้วมันก็บ่ทันคลอดให้จักเทื่อ คิดว่ามันน่าสิคลอดบ่มื้อนี้ก็คือสิเลทไปอีก แต่ว่าอาการมันก็ออก เริ่มออกหลายแล้ว คือถามคนเฒ่ามาเพิ่นว่าอาการมันเป็นจั่งใด ที่ว่ามันสิคลอดแม่นบ่คะ ช่วงสะบักมัน มันก็สิลงหลายเติบ แล้วก็หม้องโคนหางมันเพิ่นว่ามันสิบุบๆลง เห็นบ่พี่น้อง โคนหางมันบ่ คันว่าบ่ถืกก็แก้มาแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้มือใหม่หัดเลี้ยง แล้วก็ช่วงสะบัก ช่วงท้องมันน่ะก็สิลงมาหลาย นมไข่ ไข่แฮง อันนี้ถือว่าไข่แฮง แล้วก็หัวนมใหญ่ ใหญ่คัก มีของเพื่อนบ้านที่ว่าหัวนมใหญ่ๆแบบจั่งซี้นะคะ แล้วก็ลูกเพิ่นบ่กิน บัดนี้เจ้าของเพิ่นก็เอาปั๊มให้กินหลาย มันก็เฮ็ดยาก บัดเพิ่นก็คือสิเบิดเตือกละ เพิ่นก็ปล่อยให้มันไปจ่อยนะคะ ลูกมันโตบักงามหนึ่ง แต่ว่าก็อันนั้นก็ของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้สิท่าเบิ่งว่าสิได้โตพ่อหรือโตแม่ ก็อยากให้มันได้อันใดก็ได้ อันนี้ลูกมันสิเป็นลูก KF31 เนาะค่ะ ผสมเทียมมา ซื้อมานำเพิ่น ใบมันก็มีอยู่ ลองเบิ่งค่ะ เป็นมือใหม่หัดเลี้ยง ก็เบิ่งของหมู่เพิ่นคือกัน ผู้ใดเฮ็ดช่องก็เบิ่งนำเพิ่นคือกัน อันนี้ก็เพิ่งมากลับมาเฮ็ดใหม่ แต่ก็ถูๆไถๆไป จักสิเป็นบ่เป็นดอกค่ะ เฮ็ดช่องก็เด่น โนเทคโนโลยี ลูกก็ต้องเลี้ยงเนาะ จักสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็แม่หนึ่ง ตอนไปซื้อก็เขามันบ่งาม เขาก็ติเขามัน แต่ว่าก็คิดว่าเขาก็บ่เป็นหยังดอก เอาพ่อใส่งามๆ ลูกมันออกมางาม เขามันก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ ถ้าเบิ่ง อยู่นี่ก็มีงัวอยู่บ้านนี่เก้าโต อยู่นาอีกหน่อยหนึ่ง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งอะค่ะ เดี๋ยวสิท่าเบิ่งโตนี้ ยามกลางคืนก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยุงหลายคัก อยู่ใกล้ป่านำแหน่ ยาก็พ่นให้อยู่เด้ ก็พากันเป็นตุ่มอยู่หน่อยๆหนึ่ง ตัวละตุ่ม แต่ตัวนี้ก็มีเห็นอยู่ตุ่มเดียว บ่แตกบ่หยัง น้อยๆ เขาว่าอาจจะเป็นแพ้ยุงซื่อๆ เพิ่นว่า บัดนี้เครื่องมันเนาะค่ะ มันก็เริ่ม มันบวมแฮงละ มื้อคืนก็จอบ มื้อนี้ก็จอบ จอบหลายมื้อ มันพอมีน้ำออกมาแหน่ ก็คิดว่ามันสิแม่น ก็มานอนเฝ้า นอนเฝ้าโดนเติบ บ่เป็นท่า กลับไปนอนห้องซ้ำตั๊ว ยุงมันหลาย งามบ่พี่น้องว่า มันก็เชื่องดีอยู่ แต่คือสิฮน หางก็ยก มันใกล้กันโพดตัวนี้ เพิ่นมาผูกไว้ เพิ่นคือสิว่ามันบ่อันตรายล่ะ ผู้เฒ่าเอามาผูกไว้ใกล้ๆ กัน พู้น คอกมันอยู่พู้น ซุมหมู่นั้นก็มีแม่แฝดนำค่ะ มีงัวแฝด แต่ว่ามื้อใหม่ค่อยให้เบิ่ง มื้อนี้เอาตัวนี้เป็นดาวก่อน เป็นดาวคอกก่อน ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็บอกแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้สิลงนี่อาจสิแบบ งัวคลอดแล้ว ตัดต่อแล้วล่ะค่ะ คิดว่าจั่งสิได้ลง เห็นบ่พี่น้อง หญ้าหลายๆ มันก็บ่กินล่ะ มันก็คือสิอุกอั่งมันเนาะ ตัวนี้มันชื่อล้าน ซื้อนำคนฮู้จักกัน แต่ก็ซื้อมาได้ราคาสูงอยู่ เพิ่นบ่อยากขาย แนวซื้อนำเขาบ่อยากขาย เขาก็บ่อันนั้นเนาะ คันว่านำผู้ซื้อ ผู้เจ้าของตอนนี้ก็ว่ามันก็งามอยู่เดะล่ะ